ได้ไหม
อ้วน ลุก ลุก ค่ำแล้ว ลุก ลุก เอา โอ้ย ลุก โอ้ เอา โอ้ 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 เมาแรงวะ ลุกไม่รอด โอ้ นึกว่าแต่เมาแรง ห่ามึงเอ้ย หนามเกาะไว้ <laughs> ไม่ได้เมาดอก แต่หนามเกาะไว้ครับ ลุกไม่รอดครับนี่ โอ้ คิดว่าแต่เมาแรง ลุกไม่รอด ที่ไหนได้หนามเกาะไว้ โอ้ หนอ หนามก็เพราะหนามเนาะ หนามนี่เนาะ ทำบาปคนเด้อนี่
ปิดกล้องยัง
ลุกอะ
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ว่าแต่เมาแรงลุกไม่รอด ที่ไหนได้นี่ หนามครับ หนามเกาะไว้ หนามเกาะบ่าไว้ โอ้ หาว่ากันเนาะ ว่าบาปกันเนาะ กันไม่ได้เมา หาว่าบาปกันเนาะ หนามมันเกาะไว้ ไม่ได้เมาเลยครับ หนามเกาะไว้ หนามเกาะไก่เนาะ เกาะไก่ เกาะคนเนาะ โอ้ น่าจะเกาะคนมากกว่าแล้วเนี่ย โอ้ ไอ้ แปลว่าดูถูกกันเนาะ หาว่าแต่กันเมาแล้วได้หนามเกาะไว้เนาะ โอ้
โอเคยัง
โอ้ เนาะ โอเคอยู่แล้ว โอเค ช็อกโกแลต